Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำ Tiramisu ทานกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ส่วนประกอบก็จะมีไข่แดงนะคะ มีกาแฟชงนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ ครีมชีส น้ำตาลทราย แครกเกอร์ finger นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ แล้วก็ลิเคียวนิดหน่อยค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราใช้ไข่แดงนะคะ ต้มน้ำร้อนให้เดือด แล้วใช้ไข่แดงกับน้ำตาลคนจนละลายในจุดนี้นะคะ ใช้น้ำร้อนเดือดแล้ว แล้วก็ผ่อนไฟเดือดอ่อนๆนะคะ คนไข่ไปแบบนี้ค่ะ คนจนน้ำตาลละลายค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเล็กนะคะ ใช้ไข่แดงเพียง3ฟองนะคะ ขณะที่เราตีไข่ในน้ำร้อนนี้นะคะ เราก็เติมกลิ่นวานิลาไปด้วยนะคะ เพื่อให้ไข่หอมค่ะ เราก็คนจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็นำครีมชีสนะคะ นำมาตีอีกเช่นกันค่ะ เราตีครีมชีสให้ละลายลักษณะเหลวนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไข่นะคะ ที่เราผสมไว้กับน้ำตาลนะคะ เรานำมาตีผสมกันค่ะ ไข่นี้จะพักให้เย็นสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็นำมาผสมกับครีมชีสตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้นะคะ เรามาตีวิปปิ้งครีมต่อค่ะ เราตีวิปปิ้งครีมให้แค่ข้นๆเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องตีขนาดตั้งยอดได้นะคะ ก็ข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเรานำ2ส่วนมาผสมกันนะคะ เรานำวิปปิ้งครีมนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนค่อยๆผสมลงไปค่ะ ค่อยๆคนค่อยๆผสมแบบนี้นะคะ เราจะไม่เทวิปปิ้งครีมครั้งเดียวนะคะ เราแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ เราค่อยๆผสมจนเข้ากันได้ดีค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ เราใช้มือคนไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรานำ แครกเกอร์ finger นะคะ เราก็นำมาชุบกับกาแฟที่เราชงไว้นะคะ กาแฟนี้ชงรอไว้เลยนะคะ กาแฟ 1 ช้อนโต๊ะสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟ เข้มข้นนะคะ เราก็นำแครกเกอร์ finger นี้ไปชุบกับกาแฟนะคะ เอามารองก้นโถหรือว่าก้นภาชนะที่เราจะทำ Tiramisu ค่ะ เมื่อเราเรียงเต็มภาชนะแล้วเราก็ เทส่วนผสมของเราที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปชั้นแรกก่อนนะคะ เกลี่ยให้เท่ากันค่ะ เกลี่ยให้เสมอกันค่ะ เสร็จแล้วเรานำ finger อีกชั้นหนึ่งนะคะ ไปชุบกาแฟอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็นำมาเรียงเป็นชั้นที่2ประมาณนี้ค่ะ ภาชนะที่จะใส่นะคะ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ ทรงสูง ทรงเตี้ย ทรงสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะคะ เมื่อ finger ชั้นที่2เสร็จแล้ว เราก็นำครีมมาราดอีกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็เกลี่ยให้เสมอนะคะ เกลี่ยให้เสมอเราก็กระแทกนิดหน่อยนะคะ แล้วนำไปแช่เย็นแป๊บนึงนะคะ ก่อนที่เราจะมาโรยผงโกโก้นะคะ เราเอานำไปแช่ในตู้เย็นให้ได้สัดส่วนสัก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ เราค่อยมาโรยผงโกโก้นะคะ เมื่อหลังจาก 1 ชั่วโมง ป้าอ้อนก็มาโรยผงโกโก้ค่ะ พร้อมทานค่ะ ก็เสร็จแล้วจะประมาณนี้นะคะ พร้อมทานค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วยังไงไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ